ในส่วนของพลเอก ประยุทธ์ จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมนะครับ
ครับ ครับ
วันนี้ก็เดินทางไปสิงห์บุรีนะครับก็
อา ใช่ครับ
9 นาฬิกาก็เดินทางถึงห้องรับรอง
ครับ
สนามกีฬาอบจ.สิงห์บุรีนะครับก็รับฟังการบรรยายสรุปสถานการณ์น้ำจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะพลเอก
ครับ ครับ
ประยุทธ์ก็กล่าวภายหลังรับฟัง บอกว่าได้กำชับทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้เร่งแก้ไขปัญหาระบายน้ำ
อืม
รัฐบาลก็ดูแลจัดสรรงบประมาณแผนงานโครงการบริหารจัดการทรัพยากรน้ำในพื้นที่จังหวัดสิงห์บุรี
ครับ
ในปี 2565 เนี่ย 16 โครงการนะวงเงิน
ครับ
504 ล้านบาท ประชาชนก็ได้รับประโยชน์จากโครงการเหล่านี้นะ 3,476 ครัวเรือนแล้วก็มีพื้นที่ที่ได้รับการป้องกันนะฮะ
ครับ
6,569 ไร่ เช่น
อืม
แก้มลิง ลำบางชันตำบลบ้านแป้งอำเภอพ
ครับ พรหมบุรี
รหมบุรี
ครับ
นี่ของสำนักงานชลประทานนะครับ
ครับ
หรือว่าอาการป้องกันตลิ่งแม่น้ำน้อยนะที่อำเภอบางระจันนะ
อา ครับ
การก่อสร้างระบบป้องกันน้ำท่วมพื้นที่ชุมชนเมืองสิงห์บุรีระยะที่2อันนี้เป็นงานของกรมโยธาธิการและผังเมือง
ครับ ครับ
แล้วก็เช่นงานวางท่อขยายเขตจำหน่ายน้ำ ที่อำเภอเมืองสิงห์บุรีนะตำบลม่วงหมู่นะอันนี้เป็นงานของการประปาส่วนภูมิภาคนะครับ
ครับ
แล้วก็ยังย้ำถึงบริเวณจุดที่มีความเสียหายเกิดขึ้นมีน้ำท่วมซ้ำซากนะ
อืม
หรือว่าน้ำท่วมทุ่งนะต้องแก้ไขปัญหาระบายน้ำให้ทัน
ครับ ครับ
นะครับก็ แล้วก็ในเรื่องการประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนเข้าใจสาเหตุของน้ำท่วม
อืม
แล้วก็การแก้ปัญหาต่างๆด้วยนะฮะแล้วก็ยืนยันรัฐบาลไม่ได้ปล่อยให้น้ำท่วมทุ่ง
ครับ อา
ซึ่งบางพื้นที่ที่รับการแก้ไขปัญหาแล้วแต่บางพื้นก็ยังทรงตัวอยู่
ครับ
อย่างไรก็ตามรัฐบาลก็ไม่ได้นิ่งนอนใจนะครับ
อืม
นิ่งนอนใจอะไรที่เป็นความเดือดร้อนประชาชนก็พร้อมช่วยเหลือแก้ไขอย่างเต็มที่
ครับ
เตรียมงบประมาณไว้ช่วยเหลือพี่น้องประชาชนแล้วนะครับแล้วก็ให้ทุกฝ่ายก็เตรียมแผนงานทีนี้พอ
ครับ
ตอน
9:50
9:50 นะพลเอก
ครับ
ประยุทธ์ก็ เดินทางไปที่จุดลงเรือท้องแบน
มา ครับ
ตรวจเยี่ยมและกำลังใจประชาชนหมู่ 3 ตำบลบางกระบืออำเภอเมืองสิงห์บุรี 10 ครัวเรือนนะครับโดยพื้นที่นี้ท่วมนานอยู่กว่าเดือนแล้วนะ
อืม ครับ โอ้โฮ
ทันทีที่นายกเดินทางไปถึงก็แวะทักทายประชาชนที่มารอชูป้ายให้กำลังใจ
อ๋อ
ลุงตู่สู้สู้ รักลุงจ้า
ครับ
ลุงตู่สู้สู้ นะฮะ
นายกก็เอามือตบอกด้วยนะ
ก่อน เราบอกตัวเองนะ
อา ครับ
ฮะบอกว่าวันนี้เดินทางมาเยี่ยม
ครับ
ขอให้ทุกคนช่วยกันผมเอากำลังใจมาฝากทุกคน
อืม
นายกเอากำลังใจมาฝากเจ้าหน้าที่รัฐมาฝากประชาชนที่เดือดร้อน
ครับ อืม
ประชาชนก็ตะโกนสู้สู้นะแล้วก็ชมว่าลุงตู่เนี่ยหล่อกว่าในทีวีอีก
ครับ โอ้โฮ
มีบางส่วนเข้ามากอดด้วยความดีใจและขอเซลฟี่ด้วยนะครับ
อื ม
ก็ลุงตู่ก็ไปทุกที่ก็เสียงสู้ๆนะ
ครับ
ลงเรือท้องแบนไปนะก็ไปดูว่าช่วยอะไรได้บ้าง
ครับ อา
นะครับ ประชาชนบางส่วนต้องขึ้นอยู่บนชั้น2นะ
ครับ
บางส่วนลอยคอพายเรือมาต้อนรับเลยนะ
โอ้โฮ
นายกโดยมีเด็กหญิงคนหนึ่งลอยคอมาพร้อมครอบครัวเลย
ครับ
มีป้ายเขียนมาด้วยลุงตู่สู้ๆ
ครับ
หนูรักลุงตู่ นะ <laughs> ฮะ
อืม
ท่านนายกก็ทักทายกลับนะครับ
โอ้โห จากนั้นนายกและคณะก็ขึ้นเรือไปพบกับชาวบ้าน10ครัวเรือนที่รอบถนนเนี่ยสภาพเป็นคันกั้นน้ำนะระหว่างแม่น้ำเจ้าพระยากับบ้านเรือนประชาชนถูกท่วมก็ทักทายกับชาวบ้านว่าเอากำลังใจมาฝากจะเร่งเอาน้ำออกให้เร็วที่สุดแล้วก็แนะนำคุณชัยวุฒินะบอกว่านี่รัฐมนตรีของพวกคุณนะคุณชัยวุฒิธนาคมนุสรณ์รัฐมนตรี
ชัยวัฒนาคมานุสรณ์ครับ
DES นะก็เป็นสสสิงห์บุรีนะชาวบ้านก็บอกว่าคนนี้เมื่อวานก็มาแล้วนะ
อือฮึ
<laughs> ก่อนจะเดินทางกดปุ่มเดินเครื่องสูบน้ำเพื่อสูบน้ำที่ท่วมขังระบายสู่แม่น้ำเจ้าพระยาแล้วก็สอบถามประชาชนด้านหน้าว่าบ้านอยู่ด้านในหรือเปล่านะครับนายกเปิดเครื่องสูบน้ำให้แล้วนะอีก 2-3 วันน่าจะดีขึ้นจะได้กลับบ้านนายกวันนี้มีท่าทีอารมณ์ดีเป็นกันเองหยอกล้อกับชาวบ้านนะแล้วก็กอดให้กำลังใจกันนะครับระหว่างที่ล่องเรือกลับออกมาเพื่อไปตรวจเยี่ยมประชาชนตรงจุดวัดพิกุลทองเนี่ยนายกก็โยน EM Ball ตลอดเส้นทางเพื่อช่วยบำบัดน้ำเสียแล้วก็ปรับน้ำให้สะอาดขึ้นด้วยนะ